สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินสวยๆนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเวียงดอยนะคะ บนเนื้อที่ 97 ตารางวานะคะทุกท่าน ราคา 880,000 บาทค่ะ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ดินสวยๆนะคะ ในพื้นที่ของหมู่บ้านเลยนะคะ มีถนนหมู่บ้านผ่านหน้าที่ดินเลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 97 ตารางวาค่ะ ราคา 880,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือประปานะคะ ก็มีผ่านถึงหน้าที่ดินเช่นกันนะคะ อยู่ใกล้เทศบาลตำบลป่าป้อง อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันพีทีนะคะ อยู่ใกล้วัดชัยประดิษฐ์ อยู่ใกล้ร้านอาหารและร้านกาแฟนะคะ หลายๆแห่งด้วยกันนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการสร้างบ้านหรือว่าทำอสังหาริมทรัพย์ ไว้ทำกำไรก็ได้เช่นกันนะคะ มีน้ำมีไฟมีอินเทอร์เน็ตมีเพื่อนบ้านนะคะ มีสถานที่ราชการหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ๆพื้นที่มากมายนะคะ เพราะอยู่ในย่านของตัวเมืองเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีพิกัดของที่ดินไว้ให้ และก็ยังมีเบอร์โทรติดต่อของเจ้าของได้โดยตรงนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ